แป๊บหนึ่งนะ สวัสดีครับอยู่กับ locknas นะครับโอเคอยู่ในเกม Minecraft P locknas Survival นะครับ ถามว่าทำไมมาอยู่บนโลกแป๊บหนึ่งผมแหลก แป๊บขอ เปิดแมปก่อน ทำไมมาอยู่บนโลกนะครับมีสาเหตุอยู่นะครับก็ ซึ่งผมได้ทองแล้วนี่เห็นไหม13 อันนะครับ ซึ่งทำไมยังมาอยู่บนโลกเดี๋ยวผมจะทดลองอย่างหนึ่งให้ดูนะครับ ก็คือผมเข้าเกมมาปุ๊บ อยู่ดีก็อะไรวะอยู่ดี มันแบบวาร์ปขึ้นมาบนโลกเฉย ผมเลยได้ทำการทดลองอยู่ตรงนี้นะครับมันวาร์ปขึ้นมาแถวเนี้ย โอเคนี่ครับไม่เชื่อดิลองดูเอาลองดูเอา โอ้ยโอ้ยแหลกจุงเบยนะครับ ทำไมน้ำไม่เก็บมา โอเคเก็บมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดผมเดินลงไปใช่ไหมนี่เดินเดินไม่ใช่เดิน ผมลงไปถึง อันนี้เป็นการขุด เพื่อทดลองบางอย่างของผมนะครับ นี่โอเคมาถึงด้านล่างที่ผมบันทึกไว้แล้วครับโอเค ลึกพอสมควรนะครับพอผมยืนตรงนี้ใช่ไหม เขาก็ขุดเงี้ยเอ้ยเจอทองอ่ะเดี๋ยวสมมติไว้ เฮ้ยเจอทองตรงนี้วางไว้ก่อนเฮ้ยเจอทองตรงนี้ เดี๋ยวเก็บไว้ในคลิปนะครับ แล้วก็ขุดข้างๆไว้นะครับเหลือไว้อันหนึ่งนะครับ ขุดข้างๆไว้หมดเลยนะเหลือไว้นะครับเพื่อที่จะมาโชว์ในคลิปแล้วพอผมเอาเกมใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาเกมใช่ไหมออกเกมดิ ออกสิครับออก มาเกมแล้วเข้าไปใหม่ ปือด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 ืออ้าว อยู่ดีมันก็จะวาร์ปขึ้นมาที่ที่สูงกว่าครับ ที่สูงกว่ามันเนี่ยมันจะวาร์ปขึ้นมาครับ นี่ครับ ซึ่งโอเค แต่ว่ามันยังมีสูงกว่านี้อีกนะไม่เชื่อดูนี่ ก็คือตอนล่าสุดเนี่ยผมเจอทองอยู่ ตรงแถวแถวนี้แหละ ตรงแถวแถวนี้เนี่ยแล้วผมขุดไปก่อนนะครับ จากนั้นผมก็ออกเกมใช่ไหม แล้วพอเข้ามาอีกปุ๊บมันก็พุ่งขึ้นมาอีกนะครับ มันจะ นี่ครับมันจะ พุ่งขึ้นมา พุ่งขึ้นสิครับ นี่ครับพุ่งขึ้นมาสูงขึ้นอีกนะครับ คือมันเป็นบั๊กอะไรไม่รู้ครับเวลาเรา หัวเราเนี่ยหัวเราเนี่ยติดเนี่ยครับมันก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ใช่ไหม ปุ๊บเราออกเกมนะครับโอ้ย เข้ามา มันก็จะ เร็วๆสิ จะพุ่งขึ้นมานะครับนี่ครับถึงบนบกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นอยู่ดีครับผมเจอทองใช่ไหม ผมก็พุ่งขึ้นมายันบนสุดเลยนะครับแต่ไม่รู้คราวนี้ทำไมอยู่ดีมันผมลงมาแล้วพุ่งอยู่ดีมันพุ่งขึ้นไปตรงที่ผม พุ่งขึ้นมางงแล้วงงอธิบายยังไงจะงงอยู่ดี เอาเป็นว่าอยู่ดีมันก็วาร์ปขึ้นมาข้างบนแล้วกันนะครับเข้าเกมมาเอาวาร์ปขึ้นมาเฉย เป็นบั๊กอย่างหนึ่งของเกมนะผมว่าภาคใหม่น่าจะแค่แล้วแหละแต่ว่าผมโหลดภาคใหม่ไม่ได้นะครับเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นภาคใหม่กันหมดแล้วนะครับทำให้ผมไม่สามารถเล่นเซิร์ฟเวอร์เกมได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะไปเล่นอะไรกับใครเขานะครับเลยไม่มีแขกรับเชิญมาเลยนะครับโอเคก็ กำอีไปแต่ยังไงก็ได้ทองนะครับ วันนี้ก็กะจะมา เอาโอเคมาเผาทองสักนิดนึงครับแล้วก็ จะได้ไอ้นี่ครับ จะ ได้ทำนรกนะครับ โอเคงั้นเราก็ ฟาร์มไปตรงนี้นี่มัน ระหว่างรอเผาเรามาแก้ฟาร์มกันสักนิดนึงครับ แล้ววันนี้ถ้าเกิดทำนรกอย่างเดียวเนี่ย คลิปน่าจะสั้นนะครับเรามาทำฟาร์มมาด้วยดีกว่าครับแก้ฟาร์มไม่ใช่ โอเคแป๊บนึง ดูดีโอเค จู โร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  นี่นะครับฟาร์มตรงนี้นี่มัน เดินลงมาทีไรก็พอตกมาถึงปุ๊บก็นั่นทุกทีนะครับ โอ้ยมันจะค้างอะไรเนี่ย พอตกมาถึงปุ๊บก็ พอตกมาถึงปุ๊บก็เหยียบฟาร์มข้าวทุกทีครับ เย่เย่เย่คุณเบื่อฟาร์มข้าวแบบเก่าไหม อะไรวะทีวีเดเรคคอสเนอ ฟาร์มข้าวอัตโนมัติพ่องมีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอฟาร์มข้าวอัตโนมัติ ไม่มีอ่ะ อัตโนมัติแบบอยู่ดีเก็บให้เลยนะครับ ถ้าเป็นในคอมก็ทำได้อยู่หรอกนะครับ โอเคเก็บมา beetroot seed นี่มีเยอะนะเนี่ย บอกเป็น seed หายากไม่เห็นจะหายากเลย โอเคมาเก็บไว้ใช้หน่อยครับโอเคน่าจะเผาทองเสร็จแล้วมั้งนะครับ เราไปทำนรกกันก่อนดีกว่าครับเราค่อยมาแก้ไขไอ้พวกฟาร์มเนี่ยครับ ฟอร์ฟาร์มนั้นหายากนะ ต้องลำบากออกเรือราย กว่าจะได้ฟอร์ฟาร์มมาเอ้ยกดผิดอีก กดผิดสิครับโอเค นี่นะครับเราก็จะ พอเรา ปุ๊บมา เดี๋ยวผมล้อมเมื่อเพราะกัดดำวางน้ำตรงนี้นะครับ รู้สึกชอบให้มีน้ำนะครับ ไม่มีแล้วมันแปลกๆไปนะครับโอเค ได้บีรูทมาหนึ่งอัน เราไปเอาแร่ก่อนนะครับมีแกะ กินได้เหรอบีรูทเพิ่งรู้ ปกติทำซุปตลอดเลยนะครับโอเคได้มาครบนะครับเฮ้ย เหลือพอดีอันนี้ไปแล้วกัน จืมไม่ใช่ตกคราฟสิ โอเคครับหลังจากนั้นผมก็จะคราฟสิ่งนี้ออกมาปัก โอเคแค่นี้ผมก็มีครบองค์ประกอบนะครับในการทำ Block of Gold นะครับโอเคไปกันเลย Go go let's go นะครับ ไปไม่ใช่ไป ทองทองทองเลย ตรงนี้นะครับ สร้างสกไก่ไก่นะครับโคตรไก่นะครับ ขี่ถ้าผมวางตรงนี้ปุ๊บมันจะเกิดโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ ชึบแล้วก็เอามันยังไงถ้าผมกดตรงนี้ปุ๊บ ชึบ อ้าวทำไมอ่ะ อ้าว เกิดอะไรขึ้นหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นครับ ตรงนี้ก็วางกันทองทอง ทองทองทอง not the correct pattern อะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับคราวนี้ เดี๋ยวผมขอ แป๊บนะมันเกิดอะไรขึ้นครับ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงตอนนี้ก็จะมืดแล้วครับเราขุดเก็บไว้บ้านก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็น่าจะครบแล้วนี่นาเกิดอะไรขึ้น งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยว กลับบ้านก่อนกลับบ้านเก็บของครบนะแล้วกลับบ้านกัน กลับบ้านไปนอนแล้วผมก็จะไปลอง creative mode หน่อยนะครับ ตืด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  เฮ้ยแกะ เกิดอะไรขึ้นนะครับทำไม อุ้ยแกะเอ้ยอุ้ยมอนเต็มหมดเลยนะครับ มอนเต็มไปหมด แป๊บๆมันเกิดกันเร็วขนาดนี้เหรอมี creeper ด้วยนะครับระวังไว้ดีนะครับ มันจะมาบึ้มโดยไม่รู้ตัวนะครับ โอ้ยโอ้โหมอนเต็มบ้านครับ วิธีการแก้สไตล์คนขี้เกียจนะครับ คนกลัวบ้านพังก็จะแก้สไตล์นี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ วิธีการแก้สไตล์คนกลัวบ้านพังนะครับโอเค ออกนะครับ แล้วผมก็จะลองไปลองใน Creative Mode ดูนะครับ King World ผมก็มาสร้างอะไรไว้เยอะแยะนะครับตรงนี้เป็นฟาร์มแมงมุมนะครับ ฟาร์มแมงมุมแบบตกมาตายนะครับโอเคก็ เรามาลองอันนี้ลองทำกันดูนะครับ ขอนอกโลกแบบนะครับ ทำไมมันทำไม่ได้งงเลย นี่ใช่ไหมแล้วอะไรอีกหิน โอเคมีครบ ไม่ใช่นี้ เบรก โอเค จึมจึม จึมจึมไหนดูสิ วางไว้ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ เดี๋ยวขอเงียบๆก่อนนะครับ แล้วก็กดตรงกลางเฮ้ย รู้สึกต้องกดในคีทีไม่ใน Survival Mode นะครับ โอเคลองไปกด ดู เอาเฮ้ยเป็นไร อ้าวได้ ก็ยานะครับออกเกม งั้นเดี๋ยวลองตั้งใหม่ดูครับ อ๋อต้องใช้มือเปล่าหรือเปล่า ผมว่าน่าใช่นะครับแล้วเนี่ยมันชอบวาร์ปขึ้นมาข้างบนนะครับ เมื่อกี้ผมอยู่ดีพุ่งขึ้นมาบนเฉยเลยนะครับ ผมจะไปวางแถวๆใกล้ๆหน่อยนะครับ โอเค น่าใช้ต้องใช้มือเปล่านะครับเท่าที่คิดนะครับ โอเคผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน จึงจึงจึง จึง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  จึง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  จึงจึงไหนอะ nether core nether รี nether core โอเคนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ โอเค โอเค โอเคโอเค โอเคเอ้ยโอเคโอเคโอเค มือเปล่าโอเคนะ active แล้ว active แล้ว มี torch ไหมไม่มี torch อีก จบเลยนะครับ โอ เคจะมีของรอบตัวนะครับจะมีของเด้งมารอบตัวเลยอุ้ยเราต้องรีบเก็บแล้วเราที่ซอมบี้รอบตัวแล้วจะตีเรานะครับ ระวังไว้ให้ดีนะครับซึ่ง ของมันจะเด้งมาเรื่อยๆนะครับเราก็เก็บไปนะครับ ไม่เก็บเดี๋ยวมันหายนะครับ นี่คือประโยชน์ของเอ็น แต่ว่าข้อเสียคือเนี่ยแหละพิกซอมบี้นะครับ อารมณ์เหมือนวิ่งว่าวนะครับวิ่งเก็บไปเรื่อยนะครับ อุ้ย โอเคตอนนี้ของครบแล้วนะครับ ไม่ใช่ของครบไอ้นั่นนะครับอะไรวะ เราได้แล้วไอ้นี่หมดเวลาแล้วนะครับ โอเคพอหมดเวลาปุ๊บเสร็จมันจะมืดทันทีนะครับเรานอน ก่อนไหมหรือว่า ซึ่งมันโคตรจะใหญ่ครับ สามารถหาได้จากที่เท่านั้นนะครับไม่ใช่ ไม่มีนั่นนะไม่มีโอ้โหโคตรจะ พูดได้ทองด้วยนะครับ ซอมบี้นี่สามารถหาได้จาก ที่เท่านั้นนะครับซึ่งจะ drop ทองนะโอกโหล โอเค ซึ่งสิ่งที่เราได้มานี่คุ้มค่านะครับ คุ้มค่า ที่จะได้รับนะครับโอ้ยหนีเร็ว ตอนนี้หอคอย Nether นะครับที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาสำรวจกันพรุ่งนี้นะครับ แล้วเราได้ของมาเยอะพอสมควรนะครับ เรารีบวิ่งกลับบ้านเถอะ ไปกลับบ้านเรา ไป ไม่รู้จะพูดอะไร โอ้ยรู้สึกเจ็บคอ <coughs> ตอนนี้เวลากี่โมงเนี่ย ตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่งครึ่งชั่วโมงถุย ตีหนึ่งครึ่งนะครับโอเค ตอนนี้รู้สึก ชาเท้ามากเลยนะครับ นั่งเล่นเนี้ยโอ้ย โอเคนะครับ ปึ๊บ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 เรามาดูของที่เราได้กันครับก็คือ นี่นะครับเป็นพวก seed แล้วก็อันนี้นะครับ nether quartz นะหาไม่ได้จากที่อื่นนะครับแล้วก็เห็ด pumpkin seed แล้วก็ glowstone dust นะครับโอเค ผมจะสร้างอีกกล่องหนึ่งนะเพื่อที่จะเก็บนะครับ เรามีไม้เหลือไหมมีนะมี เราสร้างเรา craft ไม้มีอีกสอง ปึ๊บปึ๊บโอเคเราก็สามารถสร้างกล่องนะครับกล่องอยู่ไหนกล่อง โอ้ยรู้สึกนี่ครับ กล่องก็เต็ม ทิ้งนี่ไปก่อนแล้วกัน โอเคแล้วกล่องมานะครับ จะใช้เก็บของเกี่ยวกับพวก นี้แหละ พวกที่ได้มาจากไหนเนี่ย เกียร์ทองนับว่าได้มานะครับ นี่นะครับโอเค นี่ด้วยนะครับ อะไรอีกนี่นะครับซี พวกซีนี่ได้จากนี้นะครับเห็ดด้วย โอเคมีแค่นี้แหละที่ได้มาแต่เราไม่เก็บของนี้เลย ของที่ผมได้มาคราวก่อนนะครับ หิน โอเค stick เก็บไปมีไม้ด้วย นี่ด้วยเก็บไป redstone นี่ได้มาเยอะเลยนะ เอามาทำไมก็ไม่รู้ โอเคครับ แล้วพก seed ไปสักนิดนึงนะครับเพื่อที่จะปลูกต้นไม้นะครับ เนี่ย โอเคนะครับเราจะไปปลูกต้นไม้กันนะครับ โอเคเราจะไปสำรวจที่นั่นกันนะครับ ไปเราไปสำรวจกัน มีซอมบี้หมู3ตัวนะครับที่เกิดมา โอเคไปเราไปสำรวจกันอยู่ไกลหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยมาสร้างทางเดินเชื่อมทีหลังนะครับ โอ้แต่โคตรใหญ่เลยเนี่ยนะครับแต่ใหญ่ไม่มากนะเนี่ยไม่เท่าที่ผมคิดไว้ อุตส่าห์ล่อไปสักไกลไก่นะครับ พี่มี Enderman ด้วยนะครับ มี Enderman เกิดแถวนี้ด้วยโอ้มี obsidian ด้วยนะครับ โอเค ข้างบนนั้นมันก็จะเป็น เท่าที่ผมเคยสำรวจใน creative mode ข้างบนกัน น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรหรอกข้างบนนะครับ เท่าที่เคยสำรวจนะครับไม่มีนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะสร้างบันไดเนี่ยมันเป็นหอคอย นะครับ เพราะว่าภาคนี้ไม่มี Nether แล้วก็สร้างไม่ได้นะครับเขาเลย สร้างมาแก้ขัดนะเผื่อคนเซียนมากนะครับอยากไปที่นรกมากมายนะครับ สร้างมาให้สักหน่อยแล้วกัน เซียนมากเลยฮะเซียนนะสร้างให้ไม่ได้ แบบคนไปขอร้องเขาเยอะไงโอ้ย I want nature create for me อะไรเงี้ยครับคนไปขอเนี่ย Enderman เต็มเลยนะครับผมก็อยากได้ DN เหมือนกัน โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอย่างที่คิดนะครับ ข้างในก็มีของแจกแค่นั้นนะครับ แต่ก็สวยดีนะครับเหมือนพวก อาคารล้าง เลยนะครับ โอเคลงไปได้นะครับ Enderman เกิดแถวๆนี้ด้วยนะครับ สงสัยเวลาตอนสร้างมันเกิดมาด้วยมั้งครับ มี creeper ด้วยตรงนั้น โอเคถือเป็นหอคอยที่ดูลึกลับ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 ดีนะครับ โอเคเดี๋ยวจะสร้างทางเดินมาที่หลังด้วย cobblestone นะครับหรือสร้างเลยดี อย่างดีกว่าครับ แต่มันก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ สร้าง ยังดีกว่า โอเค เราไปทางไหนต่อดี แต่เราก็สร้าง เราจะทำอะไรต่อดีนี่แหละครับที่สิ่งที่ผมคิด งั้นเดี๋ยวผมสร้างทางเดินหน่อยแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวจะทำพลั่วอ้วอ้วอ้วนะครับพลั่วอ้วอ้วอะไรเงี้ย เดี๋ยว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  พั่วพั่วพั่วอยู่ไหนพั่วพั่วนี่ไงพั่วนะครับใช้พั่วหินไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาทำฟาร์มแล้วกัน ทางเดินตรงไหนดีตรงนี้เลยเลื่อน นะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเบรกเบรกเบรกไม่มอย จัดไปตั้งจุดสกาย โอเคครับ เรื่องทางเดินเดี๋ยวค่อยมาปูที่หลังดีกว่ามั้งนะ แกะนี่ก่อกวนนะเดี๋ยวฆ่าแม่งเลย เดี๋ยวฆ่าแม่งตือ โอเคนะครับปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ เราจะคงรูปเดิมนะครับแมงมุมนี่ก็ก่อกวนจริง ถ้าตีมาตอนเช้ามันจะตีมันมาก่อกวนจัง อยากตีมากก็ตีเลยสิ ไม่ต้องมาก่อกวนให้ตี โอเค ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ชาวบ้านก่อกวน โอเคครับเราก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ตึบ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  ตึบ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  ตึบตึบตึบ เจ็ดเจ็ดตึบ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  ตึบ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  เพลงอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้อยู่ดีได้ยิน โอเคครับพูดไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่หยุดนะครับ ไม่มีอะไรทำจริงๆหลังจากที่เปิดนรกแล้วโอ้โห คุณแป๊บนี่หยุดเลย หยุดเลย มาได้ไกล มาได้ไกลมากครับโอเคไป ที่คุณเห็นก็เร็วดีนะเห็น ที่คุณเห็นนี่เร็วดีเห็นนะ ที่คุณเห็น ที่คุณเห็นโอเค ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ตี 2แล้วดีใจจังเลย นะครับท่านผู้ชมนี่ก็ตี 2แล้ว นี่ก็ตี 2แล้ว โอเควางไปเรื่อยแหละ ไม่ใช่วางสินั่นแหละทำเรื่อยทำทาง ตึบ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  ตึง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  ตึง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  โอเคนะครับไปเรื่อยๆ เราไม่เมื่อยเราไม่หยุดนะครับ ทำไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่หยุด ไม่รู้เหมือนกันกีฬาสี เมื่อยไหมเมื่อย อะไรมันนี่แหละนะครับลืม โอเคครับ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้จะเป็นทางลงนะครับ โอ้ทางลงปกติดีนี่ชอบ ทำบันไดเลยโอ้ตรงนี้มีดินมาก่อกวน ดินมาก่อกวนชาวบ้าน ลุกฮือทำไมมาก่อกวน ปึ๊บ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  ปึ๊บ เนี่ย ที่เขาทำหลายชั้นเพราะว่าอยากให้เราขุดพวก อะไรสโตนนี้ไปนะครับ โอเคนะครับเราไปกันเถอะ ไปนอนกันเถอะนะครับ เดินไปเรื่อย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  เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยเรื่อยๆนอนสินอน นอนสินอนนอนนอน โอเคต่อทางไว้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลากันเดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็นกาเวลมั้ง นะครับถ้ามีเวลา โอเคต่อเสร็จเดี๋ยวจบคลิปให้เลยนะครับ เบรกเบรกเบรกไม่มอย จอดไรที่สกาย บันไดอยู่ไหนบันไดอยู่ไหน ไม่อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเอานี่มาก่อนแล้วกัน แล้ววางไป จุบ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  จุบจุบจุบ ต้องเยอะเยอะกว่านี้นะบันไดเนี่ย ไม่ใช่คำอย่างนี้ เอามา3-6อัน แบบนี้น่าจะพอ3-6อันเยอะพอแล้ว เยอะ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 ไปไหนละเวอร์เกิน โอ้ย เยอะนะครับเอามาต่อทางแหละง่ายดี ทางก็แค่ผมทำไว้ให้ เราไม่หลงนะว่าทิศทาง nice มัน nice นะครับ โอเค โอเค ทางลงมันเยอะจัง มันจะทำให้เราไม่หลงทิศทางนะครับ มีทางไว้เงี้ยครับ ผมไม่ได้เอาไว้ตกแต่งนะไว้ไม่ให้หลงทิศนะครับ แต่ก็ใช้ไปทางเดินนะครับดู เรียบเรียบ ดูแบบ มีสไตล์นะครับ เฮ้ย ช่วงนี้ก็ช่วงสอบนะครับ นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในวัยเวลาช่วงหยุดก่อนสอบนะครับก็เลย อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แบบอะไรไม่รู้โดนบันดาลใจนะครับ นะไม่รู้จะพูดอะไร ก็ใกล้ปิดเทอมแล้วนะครับแล้วก็นั่นแหละใกล้ปิดเทอมนะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับปิดเทอมนะครับ แต่มันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ คือมันเลยจะเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับคนที่ ไม่มีพวกพ่อแม่นะครับพ่อแม่บังคับนะครับว่าเรียนพิเศษ อะไรอย่างนี้ครับ แต่คนที่โดนบังคับนี่ก็ เสียใจกับเขาด้วยนะครับที่ แบบอุตส่าห์รอดพ้นจาก ชีวิตวัยเรียนมากี่เดือนเนี่ย 3-4 เดือนนะครับ แต่ก็โดนชีวิตวัยเรียนรุมเร้านะครับ ไม่สามารถหลุดพ้นจากชะตากรรมมันแสนโหดร้ายของชีวิตวัยเรียนได้นะครับ อย่างน้อยคุณก็ <laughs> อย่างน้อยคนเรียนพิเศษถ้าเกิดคนไม่เรียนแบบประจำอะไรอย่างนี้ก็ อาจจะเรียนสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับอย่างน้อยคุณก็ได้กลับ มามีชีวิตโลดแล่นอยู่บนผืนผ้าใบที่ บ้านคุณนะครับผืนผ้าใบ ยังไง นะครับก็เสียใจกับคนที่เรียนพิเศษด้วยนะครับนะครับ แต่ที่มีเวลาแบบ ปิดเทอมเวลาพักผ่อน ไม่ใช่เหรอ เกลียดมากเลยสถาบันเรียนพิเศษเนี่ยไม่อยากให้มีบนโลกนะครับ จะ เรียนนี่ เรียนมาทำไมแย่ โอ้โหน่าเบื่อนะครับ จะเรียนเอาไปชิง โล่กุญแจทองเลย แงะแงะแงะนะครับ ไม่มีเลยหรอกนะครับ แค่รู้สึก เครียดนะครับไม่มีอะไรจะพูดด้วยนะครับ จุบโอเควางเสร็จแล้วนะครับโอ้ย โอเคครับปุ๊บปุ๊บ ถ้ามีทอชเอาทอชมาวางให้นะ ไม่มีนะครับโอเคทางเดินก็สวยดีนะครับ โอเค ดีสวยสวยงามสามงวยนะครับ สวยงามสามงวย โอเคเดินไปถึงบ้าน แลดูสวยนะครับ เดี๋ยวคราวหลังนี่ ไก่จะยังไม่ทำ quest นะครับ มาสร้างบ้านเลยก่อนนะครับ ที่นั่นก็ทำยาวๆนะครับ โอเคนะครับไป bye โอเค ก็ ลาก็ การผจญภัยครั้งนี้ก็ต้องจบลงนะครับ To be continue โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ตื้อ ลูฟี่แล้วครับพวกถุย เมื่อกี้ไป ดูวันพีซมานะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับมันก็ดึกแล้วนะครับ ไม่มีอะไรดูด้วยนะครับ โอ้ย ปิดเถอะ จะได้อัดคลิปต่อไป โอเค bye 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 bye